Nope. โอ้โห Nope. โอ้โห Nope. โอ้โห Nope. โอ้โห
มาดูพี่มอสนะครับ
อุ้ย
เกิน
คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สามร้อย ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมกก็ สวัสดีชาว พี่ฝ่ายทุกคนด้วยนะครับนี่คือช่อง chatmong ครับ ได้ข่าวว่ามีท่ามาใหม่เหรอครับทุกคนไหนเนี่ยผมหาก่อน อุ้ยนี่ไง อยู่ในตรง top up หรอเหวี่ยงความมันสุดพลัง Booyah เติมครบสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับท่านี้เลยเหรอไหนดูซิ อุ้ยอุ้ยเย็ดเค เย็ดเค ดูการแต่งตัวผมมันแต่งมาพร้อมกับ emotion นี้เลยครับต้องจัดไหนละกัน
A few moments later.
อุ้ยไหนดูซิ โอ้ดูดิ โอ้ โอ้ดูดิครับใครอยากได้นะครับก็เข้ามาตรงนี้นะครับ top up เติมครบแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรหรือว่าเป็นจำนวนเงินเก้าสิบเก้าบาทก็สามารถรับได้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปเล่น ซี ซี หน่อยละกันนะครับฮัลโหลได้ไหมครับ เลขหนึ่งเลขหนึ่งได้ยินเปล่า เลขหนึ่งเลขเลขสี่ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมเขานั่งให้ผมมาแต่เขาไม่คุยกับผมอ่ะเฮ้ยไอ้เฟิร์สเฟิร์สเลขสองอ่ะได้ยินไหมครับไม่มีใครตอบคุยกับผมเลยอ่ะโอ้โห โอ้โห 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 โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหหัวแตกหัวแตกหัวแตก หัวแตกนะสามศพนะสามศพนะสามศพนะ สามศพนะสามศพนะ เฮ้ย โหดเกิน ดูโชว์ท่าเต้นหน่อยละกันอ้าวผิดท่า ผิดท่าครับท่าผมเทป่ะท่าผมเทป่ะ เนี่ยท่าผมเทป่ะเพิ่งมาเมื่อเพิ่งมาเมื่อกี้เลยครับมาตอนเที่ยงคืนอ่ะเทป่ะ ถ้าเทนั่งลงสองครั้งเลยดิ
เยี่ยมเลย
เย็นขี้ ดูดิครับก็ท่าผมเท่แต่ตอนนี้มันดึกเกินนะครับแบบเดี๋ยวแม่ด่าก็เลยปิดไมค์พูดกับผมละกันซ้ายเหรอซ้ายหนึ่งคนเหรอ ซ้ำเลยแล้วกันเฮ้ยอย่าเพิ่ง หัวหัว หัวน้องหัวสวยเอ้าโอ้โหสาเข้าหัวเสียดาย เฮ้ย มาดิครับ เปิดไมค์หน่อยเปิดไมค์หน่อย เปิดไมค์หน่อยไม่มีคุยกับผมเลยอ่ะทำไมอ่ะเวลานี้คือแบบไม่ห้ามพูดคุยกับผมหมอไม่คุยก็ได้เป็นคนเดียวก็ได้ mission ในคลิปนี้คือเราต้องได้ เอ็ม วี พี หัวแตกครับหัวแตกครับ chatmong ครับ ฮิวก่อนครับฮิวก่อนครับ เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ อ๋อ ได้ดีได้ดีมันเข้ามาหาผมเลยอะเมื่อกี้ มันไม่บุกเลยว่ะมันให้เราบุกอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่มีใคร
เฮ้ย เอาไงดีวะเฮ้ย
<chuckles> ไม่มีใครคุยกับพี่เลยใช่ไหมนี่พี่ถึงมาคุยกับผมเนี่ย
ใช่ ใช่กูเศร้า
<laughs> เฮ้ยพี่ระวัง เฮ้ยไอ้บิ๊กแซด โอ้พี่ทั้งในบ้านทั้งนอกบ้านเลยอะ
ใช่เหรอ หลบอยู่หลังกล่องอ่ะ ไปไม่ได้วะอุ้ย
โอ้พี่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 ในบ้านโลพี่ในบ้านโล
สวย
ผมก็จะโลพี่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 
สวยกูซ้ำ กูซ้ำ กูซ้ำ สวย
มาดูพี่มอสนะครับ
อุ้ย
เฮ้ย เกิน
เอ็ก เอ็ม แปด อะครับ คือลากหัวเป็นหัวครับทุกคน
คือเอ็มแปดก็โหดเกินหัวเป็นหัวแล้วพี่เนาะ
เราต้องชนะเพื่อนเพื่อนเราต้องชนะนะ นายมิงแซดนาย บี ที แบนส์
โอ้
ระยะระยะระยะไกลกูเนาะ
เอาดีเอาดีเจ็บ
มาดิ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 ฮ่าฮ่ามาดิไม่ได้ชูหมอบอกเลยนะ
โล โล
เฮ้ย
<chuckles> เฮ้ยพี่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 ระวังพี่ระวัง
เรา
สวยเฮ้ยโหดเกิน
เฮ้ย ไอ้เหี้ย อยู่ซ้าย ซ้าย
ผมจัดการให้
มาชุบดิ ชุบหน่อยนาย ชุบเราหน่อยนาย ขอบคุณมาก ขอบคุณ สวย
หัวแตกอ่ะเออ
Booyah ดูท่า ดูท่า ดูท่า
นี่เท่เกิน อะไรอย่างนั้นน่ะ อุ้ย
ดูแล้วกันใคร วี พี ครับปิดกล้ามรอเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ก็รอดู
โอ้
พี่พี่เดี๋ยวพี่รอดูพี่พี่ต้องเซ็นเซอร์นะพี่นะ
โอ้โหเก่งในผม
<laughs>
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
นี่ครับพูดเสียงหน่วงเลยอ่ะเฮ้ยนายนายซ้ำศพอ่ะเมื่อกี้นายซ้ำศพใช่ป่ะ
อุ้ยเสียง
ไม่ได้ทำว่าเมาส์มันค้างครับเมื่อกี้เมาส์มันค้าง
อ๋อไม่ไม่จะชื่นชมเฉยเท่ดีดีแล้วที่ไหนครับ
อ๋อ อ๋อ ใช่เหรอ <chuckles> ใช่เหรอ <chuckles>
ไอ้นอกนี้แหละ
หักมุมน่ะ
โอ้โห
เฉยๆจบเฉย
มันมันมันงัดยังไงวะเนี่ยแม่งงัดยากชิบ
ๆนั่นแหละพี่ยิง พี่ยิงพี่เห็นไหมเนี่ยอยู่ตรงผมเนี่ยอยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่
ไหนเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหระยะนี้ระยะนี้เข้าแค่เท่าไหร่เนี่ยปืนกู
เออพี่ลองเชื่อผมพี่ลองดูลองดูเออ
ว้าว ว้า
มีคนยิงเลยเหรอ
ว อย่างน้อยก็หนึ่งตัว
โอ้โหเอฟเค
ชื่อพีครับชื่อพีครับ
อ๋อผมชื่อยุทธนะเรียกสั้นๆว่าตู่ก็แหละชื่อยุทธเรียกสั้นๆว่าตู่
ผมชื่อ ผมชื่อวิทย์นะครับเรียกสั้นๆว่าป้อมก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋อชื่อนี้ชื่อเป็นสิริมงคลมากเลยนะฮะ
เอามันอยู่แล้วครับผมชื่อเดีย ใครเห็นใครเห็นก็ชื่นชอบใครได้ยินก็ก็หลงรักครับชื่อ
เฮ้ย ใช่วันนั้นไปเดินตลาด
นี่ทำนี่ทำอาชีพอะไรกันเหรอ
ฮะเป็นเป็นนายกครับ
ทำอาชีพเหรอ อ๋อ
มี jump scare พี่นี่มันเนี่ย
เฮ้ย
นี่แหละค่ามันฆ่าผม
โอ้หมัดมันขึ้นแรงแต่เฮ้ย
มันน่าจะใช้กล้า
กล้าที่กระแลดเหรอ
เพราะมันแรงมาก ใช้วิธีเดียวกับมันเลย โอ้ผมไปยิงเพื่อนเฉยเลยพี่ พี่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 ระวังบนป้อมนะพี่น่า ฮะ
เราต้องโหดอยู่แล้วแหละจังหวะนี้
เพื่อนชาร์จแม่งรักกัน มาดีไทยหรือพม่ากูกัมพูชาละหนึ่งมาดิ
หัว หัว หัวแล้ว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 
เออดาวไปดิ ตายไปสิ
กูนี่ตายชุบกูทีเพื่อนถ้าเราเท่เปล่า
อย่าอย่าอย่า ถามทุก
โอ้วิ่งวิ่งหนีกูไปหมดเลยเชี่ยโอ้โหละ
เออโอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แค่เราหนึ่งตัวก็เราหนึ่งตัวมาดิ โอ้โห เอาไป
พี่
ไปเฟิร์สปัดเฟิร์ส ปัดว่าพี่เฟิร์สปัดว่าน้อง
เฮ้ยเกิน
โอ้โห โอ้โหบักชาเขียว กูยิงมาสองชั่วโมงครึ่ง
อืม
ไม่ไหนวะ
นั่นสิมันแอบแล้วอ่ะดูดิ เราโหดเกินไปไงดูดิเขาเลยกลัว
เพื่อนเพื่อนเราขอเพื่อนสุดท้ายเราขอขอร้องว่าเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยหาพี่
อยู่นี่อยู่นี่
อะหรือ
เอ้า
เอ้ามันออกวงตาย
ไม่ใช่พี่ยิงวันโลแล้วมันตก
ก็พี่มอสก็ฆ่าเออ
แต่ถ้าใหม่กะที่
เออดูดิ นี่เกินกระโปรงออกด้วยนะ กางเกงในออกด้วย
พี่เป็นสองก็
สวัสดีครับเออ อยู่กับจรันเฟิร์นนะทุกคนนะเออ
อะไรเฟือ ว่าอะไร
<laughs> ปีไทย
รู้ฉันหมดเลย
เออสวัสดี
Go, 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 go! Gotta go fast! Gotta go fast! Gotta go faster, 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 faster!